ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิไปใส่ตุ้มกุ้งอีกแล้วมื้อนี้ เตรียมเรียบร้อยละ ใส่เหยื่อเรียบร้อย พร้อม เตรียมพร้อมสิไปใส่ ตุ้มมีอยู่ 10 หลัง ลองเบิ่งเด้อ มื้ออื่น มันสิเป็นแนวใด สิได้กินบ่หรือสิบ่ได้ ลองเบิ่ง สิไปออกไปนี่ละ หน้าเฮือนแหละ อันนี้อยู่เฮือนตอนนี้ ยังอยู่เฮือนอยู่ เตรียมตัวกำลังสิไป จักสิได้บ่ได้เด้อมื้อนี้ มื้ออื่นแหม บ่แม่นมื้อนี้ เอาไปใส่มื้อนี้ มื้ออื่นเช้าจั่งได้ยาม อื่นตอนเช้าพุ้นละ ยามก็ได้ ได้บ่ได้ก็ฮู้มื้ออื่นเช้าพุ้นละ ตัวหน้าบ้าน ไปเตรียมตัว ได้บ่ได้ก็รู้มื้ออื่นเนาะ เจอกันพุ้นเด้อ มื้ออื่นพุ้นละ มายามแต่เช้าพี่น้อง มื้อนี้ ตะเว็นกำลังสิขึ้น ไปยามก่อน เอามึงดู มื้อนี้พาลงน้ำเลยมื้อนี้ สั่นก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ มันสั่น ลงน้ำ มื้อนี้ ลองดูมันสิมีบ่ น้ำมันน้อย มีเนาะ มีก็บ่หลาย มันด่างมันถี่ มันบ่ค่อยเห็น หลังนี้ดู อึ๊บ เออ มีอยู่ อันนี้ก็ได้ แต่ก็บ่หลาย ก็พอได้ น้ำมันบ่เลิกเลย เอากล้องลงมานำ นี่ พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย เอาไปไว้เทิงฝั่งก่อน สั่นก็ขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย มีพอได้คู่หลังอยู่ดอก พอได้กินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ไคอยู่ ไคอยู่ กุ้งก็พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย กุ้งก็ได้ พอได้กินอยู่ คันไปใส่ ไคแน่ ไคอยู่ น่าจะพอกิน นั่น โอ้ เต้นออกนำเนาะ ออกจากง่า นั่น ไคอยู่ได้พี่น้องเอ้ย พอได้กินอยู่ได้ มื้อนี้ การอยู่ แบบนี้ มันก็เป็นตาอยากใส่อยู่ ว่าเห็นอยู่บ่อยู่ในนี่หนอ เด้ เห็นบ่พี่น้อง เอา ดูก่อน ปลาซิวนำมื้อนี้เนาะ ปลาซิวเข้า สองสามตัว อันนี้ได้หลายเติบได้พี่น้องมื้อนี้ โอ้ย หมานอยู่มื้อนี้ ได้การอยู่ หมานอยู่ได้ เอาเด้อ ให้เบิ่ง เอาล่ะ โอ้ย โอ้ เป็น โอ้ หลายเติบมื้อนี้ โอ้ โธ่ โอเค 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 แบบนี้ ได้การ เสียอย่างเดียว ตุ้มน้อยหลัง ตุ้มก็เหลือแปดหลังหนึ่ง ตุ้มก็ได้ มันหายไปแล้วสอง <laughs> หายไปสองตุ้ม โอ้ย สิได้เฮ็ดใหม่อีกแล้วนี่ เอ้อ มันหายได้จังใดไปจังใด โอ้ย
บ่ซื้อกระตุ้มเหี่ย
โอ้ย ได้เฮ็ดตุ้มใหม่เพิ่มอีกแล้ว บ่ได้ดอก มันเหลือน้อยเลยเด้ มันหายไปเลย หายไปสองมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หายไปสองหลัง คันตุ้มบ่หายก็คือสิได้หลายกว่านี้อยู่ คิดว่าได้ โอ้ ได้หลายเติบ หลายเติบ หลายเติบมื้อนี้ โอ้ย พุ้นน่ะ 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 โธ่ โธ่ แม่ ดิ เอา เอา พออยู่พอกินอยู่ดอกซ้ำนี่ ให้กำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ตุ้มก็หายมื้อนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่ พอเป็นกำลังใจ ครับ สวัสดีครับ